สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะคะ ที่บ้านสวนกระทิงทองเรา <laughs> ซ้อมตอนกิ่งค่ะ ซ้อมอีกแล้วนะคะ <laughs> เพราะเรายังไม่ใช่มืออาชีพค่ะ <laughs> ซ้อมถอดตอนกิ่งฝรั่งแดงอโยธยาค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ แดงอโยธยาใบเขาจะกลมออกกลมๆมนๆนะคะ นี่เรา ทำได้ 1 2 3 4 5 8กิ่ง <laughs> ทำได้8กิ่งแล้วค่ะ แดงอโยธยา แล้วก็เอาไว้ลูกหนึ่งลูก <laughs> เอาไว้แค่ลูกเดียวค่ะ นอกนั้นตอนกิ่งขยายพันธุ์หมดเลยค่ะ ต้นพันธุ์แดงอโยธยาค่อนข้างสูงนะคะ เราก็เลยซื้อมาน้อย แล้วก็เลยเอามาขยายพันธุ์เองก่อนนะคะ นอกจากแดงอโยธยาแล้ว แล้วก็มี แดงศรีสะเกษด้วยค่ะ แดงศรีสะเกษ ได้ข้อมูลจาก คนขายต้นพันธุ์มาว่า เขาจะติดลูกง่ายกว่าแดงอโยธยา แล้วก็มีความดก ก็อยากลองอะค่ะ อยากรู้ว่าจริงไหมก็ต้องทดลองเองนะคะ ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ไว้ก่อน